พอไปสมัครสอบเสร็จปั๊บสอบผ่านหน่วยงานราชการเขาก็ต้องตรวจสอบประวัติแล้วก็วุฒิการศึกษาตรวจสอบปั๊บวิทยาลัยระบุแจ้งกลับมาบอกว่านายสายชนไม่มีชื่อเรียนจบวิทยาลัยนี้ หน่วยงานราชการนี่กำลังจะให้คุณสายชนให้ออกเลยนะฮะเพราะหาว่าเขาใช้วุฒิการศึกษาปลอมเพราะมันเรื่องใหญ่ไงใช้วุฒิการศึกษาปลอมแล้วไปสมัครรับราชการมันไม่ได้ แต่คุณสายชนก็ยืนยันว่าผมเรียนจริงจบจริงเพื่อนยังมีรูปรับปริญญาก็ด้วยล่าสุด ดร.อิทธิศรีวรรณูเป็นผู้ได้รับอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีหนองเรือไทยเยอรมัน วันนี้เดินทางเข้ามาแล้วต่อสายตรงพูดคุยกับผู้บริหารศูนย์รังสิตซึ่งเป็นสาขาย่อยของวิทยาลัยที่คุณสายชนไปเรียน ปรากฏว่า ได้พูดคุยกันปั๊บ อาจารย์ที่เป็นผู้บริหารของศูนย์รังสิตยืนยันว่ามีการเปิดการเรียนการสอนจบหลักสูตรจริง แต่ดร.อิทธิก็ตอบกลับ บอกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีหนองเรือไทยเยอรมันไม่เคยทำข้อตกลงหรือ MOU ให้เปิดรับสมัครหรือมีสาขาเพิ่มหรือเปิดศูนย์เพิ่มเพราะฉะนั้นหนึ่งคือ ไอ้ที่การเปิดศูนย์แถวรังสิตเนี่ยเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า สองก็คือดร.อิทธิตรวจสอบเอกสารทั้งหมดแล้ว เอกสารของสายชนไม่ว่าจะเป็นทรานสคริปต์หรือใบประกาศเรียนจบเนี่ย รวมไปถึงบิลเงินสดที่ออกจากวิทยาลัยเป็นค่าเทอม เป็นของปลอมทั้งหมดเลย โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะฮะอยากให้ลองฟังทางดร.อิทธิดูที่บอกว่านี่มันทำกันเป็นขบวนการถึงขนาดตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อตบตาแล้วก็เรียกรับเงินทำทีว่ามีคนมาเรียนแล้วก็ออกใบวุฒิการศึกษาปลอมให้เขา
ก็คือ น้องเริ่มต้นจากที่ไหน ก็ต้องไป เอาคืนจากทางโน้น นะครับ ซึ่งของผมนี่ ไม่รู้เรื่อง นะครับ เพียงแต่แอบอ้างเอาชื่อไปเฉยๆนะครับแค่นั้นนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์หรือเสียอะไรเสียเวลาค่าน้ำมูกน้ำมันไปเรียนไปอะไรไปพบกลุ่มตรงนั้นน่ะ น้องก็ต้องคิดออกมาไปไล่ทางโน้นนะครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ
Amarin Tiwi.